วันที่ 2 ธันวาคม 2564 นายสุจินต์ สุภาเส เกษตรอำเภออุบลรัตน์ มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ประจำสำนักงานเกษตรอำเภออุบลรัตน์ออกติดตามการดำเนินงานของกลุ่มแปลงใหญ่ทั่วไปอ้อย หมู่ที่ 6 ตำบลศรีสุขสำราญ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น เพื่อติดตามและตรวจสอบการใช้เครื่องจักรทางการเกษตร ที่ได้รับงบประมาณจากรัฐบาลในโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดปี 2564 โดยทางกลุ่มแปลงใหญ่ทั่วไปอ้อย ได้มีการจัดซื้อเครื่องจักรกลทางการเกษตร เพื่อยกระดับการปลูกและเก็บเกี่ยวอ้อยให้มีมาตรฐาน พร้อมกันนี้ยังเป็นการประหยัดต้นทุนทางการผลิต ทำให้มีกำไรในการปลูกอ้อยมากขึ้นด้วย ซึ่งในการติดตามการดำเนินงานครั้งนี้ ทางกลุ่มได้มีการตัดอ้อยเพื่อส่งขายลานอ้อย ด้วยเครื่องจักรที่ได้รับงบประมาณจากรัฐบาล โดยการคิดค่าใช้จ่ายในการดำเนินการดังนี้ มีค่าบริการสมาชิกกลุ่มอยู่ที่ 650 บาทต่อไร่ เกษตรกรทั่วไป 700 บาทต่อไร่ ปัจจุบันมีเกษตรกรในพื้นที่ได้มีการจ้างงานอย่างต่อเนื่อง และทำให้ทางกลุ่มมีรายได้ในการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง